ฝรั่งอังกฤษพูดตรงๆ เที่ยวมาแล้ว 5 ประเทศในเอเชีย แต่มีแค่ไทยที่ได้คะแนนเต็ม 10 หรือไทยนั้นคือสวรรค์ของนักท่องเที่ยว งานนี้เนี่ยเขมรมีเคือง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่หลักสิบก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น ต่ออายุเมลเดิมได้มีแอดมินคอยให้บริการ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาจากช่อง C Comment สนใจติดต่อไปที่ @doggypm หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลย สวัสดีครับทุกคน นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษอย่าง jackstravel เนี่ยก็ได้เดินทางกว่า 6 เดือนครึ่ง ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ญี่ปุ่น เขาเนี่ยจะมาให้คะแนนว่าประเทศไหนมันดีที่สุดสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ ระหว่างไทย เวียดนาม ลาว กัมพูชา แล้วก็ญี่ปุ่น เริ่มจากกัมพูชาก่อนเลยที่ได้คะแนนน้อยสุดอยู่ที่ 6 เต็ม 10 เขาเนี่ยบอกว่าค่อนข้างลำบากที่นี่ โดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยมีคนมาขอเงินอยู่บ่อยมาก รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แต่ว่าขับบาร์น่ะก็โอเคอยู่ ต่อมาเป็นประเทศลาวนะครับ ให้คะแนนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 เขาเนี่ยรักลาวมาก ผู้คนที่นี่น่ารัก อาหารก็อร่อย ราคาก็ถูกมาก ใช้เงินไปแค่ 30-40 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆ อย่าง paragliding บอลลูน zipline buggy และก็อื่นๆอีกมากมาย ต่อมาเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้คะแนนไปถึง 9 เต็ม 10 เขาเนี่ยบอกว่าประเทศนี้สะอาดสุด บริการก็ดี อาหารก็อร่อย แต่ราคาค่อนข้างสูงไปบ้าง ไปโตเกียวแล้วเนี่ยก็ประทับใจเป็นอย่างมาก ต่อมาเป็นประเทศเวียดนามนะครับ ที่ได้คะแนน 9.5 เต็ม 10 เขาเนี่ยชอบที่นี่มาก อยู่มา 3 อาทิตย์ใน 3 เมือง ดานัง ฮอยอัน โฮจิมินห์ ผู้คนก็น่ารัก มีที่เที่ยวแล้วก็กิจกรรมสนุกๆ อย่างเช่นยิงปืน อุโมงค์กูจี และสุดท้ายเนี่ยก็คือประเทศไทยนะครับ เขาให้คะแนนเต็ม 10 ไปเลย ส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประเทศนี้เขาชอบที่สุดเลย ใช้เวลาส่วนใหญ่ที่นี่ด้วย แล้วก็กลับมาเที่ยวอีกหลายรอบ เพราะว่าบรรยากาศดี คนไทยก็น่ารัก เกาะก็สวย โดยเฉพาะเกาะพีพีที่เขาเนี่ยชื่นชอบที่สุด กรุงเทพเนี่ยก็สุดยอด แม้ว่าจะแพงไปหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าทุกนาที และจากเรื่องนี้เองนะครับ ก็ทำให้บางประเทศไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่าได้คะแนนน้อยเกินไปนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็เหมือนกันเลย ที่น่าประทับใจที่สุดในประเทศไทยน่ะมันก็คือคนไทย น่ารักแล้วก็หาที่เปรียบไม่ได้เลยจากทั่วโลกรักประเทศไทย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็สงสัยเกี่ยวกับกัมพูชานะครับ 6 วันในพนมเปญอย่างนั้นหรอ ตัดสินประเทศจากเวลา 6 วันในเมืองหลวงได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ฉันใช้เวลาหลายเดือนในกัมพูชานะเดินทางไปทั่วทุกที่ และที่นั่นนะก็เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม หลังจากนั้นเนี่ยชาวเขมรท่านต่อมาก็มาเสริม ไม่แปลกใจเลยนะ เพราะเราก็มีที่เที่ยวเยอะแยะ แต่เขานะกลับเที่ยวแค่คลับแล้วก็บาร์ แถมยังกล้าให้คะแนนเราอีก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เมินคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาไปเลยนะครับ ฉันอาจจะไปไทยเดือนมกราคมหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยแหละ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้วฉันก็จะกลับมาเมืองไทยเร็วๆนี้ กรุงเทพเนี่ยมาเต็มไปด้วยความสนุกสนานวัฒนธรรมอันน่าทึ่ง คิดถึงหมูกระทะจังเลย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันก็ชอบหมดเลยแหละ มาไทยเนี่ยครั้งที่ 4 แล้ว ชอบกรุงเทพมาก แต่ก็ชอบเชียงใหม่มากด้วยเช่นกัน เพราะมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด เคยไปที่พัทยาภูเก็ตแล้วก็เกาะสมุยมาแล้วนะ แต่ว่ากรุงเทพกับเชียงใหม่เนี่ยฉันชอบที่สุดเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ประเทศไทยเนี่ยยังคงเป็นประเทศที่มันดีที่สุดสำหรับการเยี่ยมชมหรือว่าย้ายถิ่นฐานในเอเชีย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันก็ว่าจะไปเมืองไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละ เป็นเวลา 2 สัปดาห์กับภรรยา ว่าจะไปที่กรุงเทพจากนั้นก็จะไปที่หัวหินต่อ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ ฉันจะไปเที่ยวคนเดียวในเดือนมกราคมนี้ หลังจากไปเที่ยวเกาะสมุยมา 3 สัปดาห์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ฉันชอบคนไทยมากๆเลย อยากจะไปเที่ยวดานังเหมือนกัน แต่ก็กังวลมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันไปคนเดียว เวียดนามนะมันจะปลอดภัยไหมสำหรับนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนเดียวหรือเปล่านะ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยสัก 2 สัปดาห์ โดยสัปดาห์แรกน่ะอาจจะอยู่ที่กรุงเทพ คุณน่ะคิดว่าสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนกันดีล่ะ ติดชายหาดอย่างเช่นภูเก็ตดีไหม ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ สำหรับฉันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเที่ยวได้ตลอดทั้งวันเลย และพวกเขาน่ะก็เป็นคนดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา แต่ฉันน่ะก็ยังต้องไปประเทศอื่นๆเหล่านี้อยู่ดี กรุงเทพนะมันอาจจะค่าครองชีพสูงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วน่ะฉันก็ชอบบรรยากาศที่นั่นอยู่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กำลังจะกลับเมืองไทยมา 1 เดือน นี่เป็นครั้งที่ 6 ในรอบ 7 ปีแล้ว ที่นั่นมีแรงดึงดูดมหาศาลเลย เวียดนามน่ะก็เยี่ยมเหมือนกันนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยก็ได้มาแซว ฉันไม่แน่ใจหรอกว่าประเทศไหนมันดีที่สุด แต่ประเทศไทยเนี่ยมันมีอาหารกินตลอดเวลาแน่นอน และมันก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแซวต่อเลยนะครับ ฉันก็ชอบประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็พบว่าเกาะสมุยเนี่ยเป็นสถานที่ที่มันแพงที่สุด ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่หนึ่งเสมอ ฉันอาศัยอยู่ที่หาดจอมเทียนมาเวลา 5 ปีแล้ว และมันก็น่าอัศจรรย์มากนะ เคยไปที่กัมพูชาแล้วก็เวียดนามมาอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับฉันนะไม่ใช่ที่ดานังแล้วก็เสียมเรียบแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มันน่าทึ่งมาก ผู้คนสุภาพและให้ความเคารพกันมาก วิถีชีวิตก็สบายๆ ภรรยาของฉันเป็นคนไทย ดังนั้นฉันก็จะเกษียณที่นั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาก็มาสงสัยนะครับ นี่ไม่สนใจที่จะไปเยี่ยมชมนครวัดขณะที่อยู่กัมพูชาหน่อยหรอ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคนมาแซวนะครับ ใช่แล้วแหละ ในกัมพูชาเนี่ยมีสถานที่ให้เยี่ยมชมมากมาย อย่างเช่นนครวัด นครวัด แล้วก็นครวัด เพลิดเพลินกันไปเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแนะนำต่อเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองไปที่กัวลาลัมเปอร์ดูบ้างสิ เราเนี่ยก็รักประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่ากัวลาลัมเปอร์เนี่ยมันสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ ฉันเป็นคนเวียดนามนะ แต่ก็ชอบเที่ยวเมืองไทยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าทิวทัศน์น่ะจะไม่สวยเท่าเวียดนาม แต่การส่งเสริมการท่องเที่ยวของเขาน่ะมันดีกว่า ช้อปปิ้งก็ดีกว่าเวียดนามมาก แต่สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วเนี่ย ฉันน่ะคิดว่าอนาคตของเวียดนามมันจะดีขึ้น ถ้าเกิดว่าคนเวียดนามเราเก่งภาษาอังกฤษและการส่งเสริมการท่องเที่ยวอะนะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ประเทศไทยเนี่ยเขามีโครงสร้างพื้นฐานและความปลอดภัยด้านอาหารที่มันดีที่สุดแล้วโดยรวมอะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะ 1 สัปดาห์น่ะไม่พอสำหรับการมาเที่ยวเมืองไทยหรอก อยากจะกลับไปอีกครั้งจังเลย และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย